สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นะครับท่านผู้ชมก็มีปรากฏการณ์หลายเรื่องหลายราวกันเลยทีเดียวแต่เรื่องแน่ๆครับท่านที่ต้องจับตามองเรื่องอะไรจ้าเรื่องของผู้คนถามผู้คนจากไหนจ้าโอ้ยจากทั่วทุกสารทิศนะครับท่านผู้ชมถล่มทลายกันเลยทีเดียวเยอะแยะมากมายก่ายกองริมฟุตบาทถามไปทำอะไรริมฟุตบาทจ้าเฮ้ยไปโวยวายอะไรวะเนี่ยนายกนะครับท่านผู้ชมก็คือพวกเหล่าบรรดาที่ออกมาชุมนุมต่างๆเฮ้ยผนึกกำลังกันครับท่านอดีตอะไรวะเนี่ยคปทนะครับท่านผู้ชมบอกคปทมันยังไม่เป็นอดีตเว้ยเฮ้ยคปทอดีตนปชอดีตแกนนำเหลืองอะไรประมาณนี้สปปสกองทัพธรรมเยอะไหมจ๊ะโอ้ยประมาณร้อยกว่าคนนะครับท่านผู้ชมไม่น่าเกินสองร้อยอะไรประมาณนี้ซ้ำร้ายครับท่านตอนนี้นะเนี่ยเนชั่นสุดสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมเอามาลงเฮ้ยม็อบสอที่จะจุดจบแล้วหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรวะใกล้อวสานแล้วหรือไม่เพราะอะไรจ๊ะเนี่ยนักกฎหมายต้านทักษิณเสนอยกเลิกระบอบประชาธิปไตยเว้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยจากใครวะเนี่ยจากเจตโทนวนิกนะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งเป็นลูกครึ่งเอลวากาดอร์ ไม่ใช่ เอลซัลวาดอร์โอ้ยผิดประเทศนะครับท่านขออภัยเมื่อกี้จำผิดบอกว่าเนี่ยผมว่าถ้าประชาธิปไตยมันเป็นแบบนี้ผมเสนอท้ายที่สุดนะเนี่ยเลิกประชาธิปไตยมันเถอะถ้าประชาธิปไตยมันชัวชัวอะไรแบบนี้เลิกประชาธิปไตยกันเถอะครับไว้แล้วแบบนี้จะทำอย่างไรต่อจ้าต้องกรีดออกมาดังๆนะเนี่ยเพราะไอ้พวกนี้โอ้ยไม่รู้ว่าจะมีที่ซุกหัวอยู่ที่ไหนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ออกมาโผล่กระบาลครับท่านประกาศลั่นนะเนี่ยเตรียมชุมนุมยาวอะไรประมาณนี้แล้วมันจะยาวได้นานแค่ไหนวะนั่นแหละคือปัญหาครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมม็อบมาแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ละคนนี่น่าจะสภาพเป็นม็อบฟันปลอมนะเนี่ยหรือว่าหรอมแหลมกันนี่ก็เรียกได้เต็มปากนะครับท่านมีอะไรวะเนี่ยหมอว่าลงพิชิตชัยมงคลจากในกลุ่มคปทครับท่าน จตุพรอะไรประมาณนี้แล้วก็ไมโครโฟนมีตัวเดียวนะเนี่ยเป็นอย่างไรต่อจ้าสลับกันนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับเวียนเทียนกันเลยทีเดียวสลับกันพูดนะเนี่ยต่างคนต่างคิดในใจนะเนี่ยระหว่างยืนนะครับท่านไอ้พวกนี้มันจะแย่งประเด็นกูหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรประมาณนี้นี่ นี่ ตอนแรกอ่านเฮ้ยจตุพร อะไรวะจี้เดือดนะเนี่ยเข้าเรือนจำกูก็นึกว่าจตุพรจะไปเข้าเหรอเนี่ยอ๋อไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมคนก็มากันประมาณนี้ว้ายตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยจะทำอย่างไรต่อวะเนี่ยอันนี้เป็นมุมใกล้นะครับท่านผู้ชมเรื่องเล่าเช้านี้แล้วถ้าเกิดมุมไกลล่ะก็ไม่ได้เยอะไปกว่านี้จตุพรเดือดโวยนะเนี่ยอย่าเพิกเฉยว่าเฮ้ยส่งกลับเรือนจำแม้เป็นพ่ออะไรประมาณนี้ตอนแรกผมก็ไปอ่านแต่ประโยคหลังนะครับท่านผู้ชมส่งกลับเรือนจำเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้วะอ๋ออะไรประมาณนี้ให้ส่งทักษิณนะเนี่ยโวยลั่นเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดไม่ทำสองสามเรื่องที่พวกมันว่าจะเกิดอะไรขึ้นจ้าจะชุมนุมยืดเยื้อนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่รู้ว่าเป็นผือดีครับท่านในขณะเดียวกันนะเนี่ยตอนนี้แววเข้าหูมานะครับท่านผู้ชมว่ามือที่ไปเคลื่องของอะไรประมาณนี้ใส่นายกทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะมีการออกมาโวยวายนะเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่ได้เงินสองร้อยอะไรประมาณนี้เข้าใจนะเนี่ยว่ามาอะไรวะเนี่ยฟังปลาใสแล้วจะได้เบี้ยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็โดนจับไปเรียบร้อยครับท่านตอนนี้ไม่รู้ออกมาหรือยังนะเนี่ยแต่ที่แน่ๆตอนนี้ซ้ำรอยนะครับท่านผู้ชมพังยับเยินคารูบ้านกันเลยทีเดียวหรือเปล่าสำหรับไอ้ม็อบพวกนี้ โดยมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมมากันไม่เลิกกันเลยทีเดียวตอนนี้สอที่จะมากันทุกวันอังคารแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับม็อบกับพีพวกนี้นะเนี่ยมาแล้วจากกรุงเทพธุรกิจส่งเข้าประกวดเพราะวันนี้หาในข่าวสดไม่เจอเลยนะครับท่านเฮ้ยตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยทำไมข่าวสดยังเมินวะเนี่ยสำหรับพวกม็อบพวกนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านมาแล้วจากกลุ่มต้านทักษิณขู่ชุมนุมยาวทำเนียบจี้นายกแก้สามปมร้อนวันซ้ำรอยทักษิณแล้วก็ยิ่งลักษณ์อะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดซ้ำรอยทักษิณยิ่งลักษณ์นี้พวกมันต้องควรจะดีใจไม่ใช่เหรอวะเนี่ยเอ้ยพวกนี้มันก็แปลกๆนะครับท่านผู้ชมผมก็เดาใจมันไม่ค่อยถูกกันเลยทีเดียวครับท่าน ก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวมาแล้วจ้าม็อบนะเนี่ยเอ้ยเรียกว่าม็อบนี้ผมก็ เอ้ยอายปากเล็กน้อยถึงปานกลางมาเขาเขียนแบบนี้กลุ่มต้านทักษิณเขาไม่เรียกว่าม็อบนะครับเพราะว่ามันหลอมแหลมเกินไปยื่นหนังสืออะไรวะถึงนายกรัฐมนตรีนะเนี่ยให้เรียกเทวดาชั้นสิบสี่กับคุกลุ้นคำสั่งศาลฎีกายี่สิบเจ็ดมกราคมนี้ขู่โวลั่นครับท่านขู่ลั่นนะเนี่ยถ้าเกิดไม่อยากมีชะตากรรมเหมือนกับทักษิณยิ่งลักษณ์ต้องแก้ไขโวเตรียมยกระดับชุมนุมทำเนียบยาวนะครับท่านผู้ชมยาวที่ว่านี้มันจะยาวกี่วันวะหรือว่าจะเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งอันนี้ก็ไม่อาจทราบได้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็มาจากหลายคนกันเลยทีเดียวครับท่านในหมอวรงค์ออกมาแล้วนะเนี่ยเฮ้ยแต่ไอ้ม็อบนี้นะเนี่ยผมต้องยกความดีความชอบให้กับคนคนเดียวนะครับท่านผู้ชมคนคนนั้นคือใครจ้านายพิชิตชัยมงคลนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าไอ้กลุ่มคปทนั้นเนี่ยมันก็จัดของมันอยู่ดีๆนะเนี่ยเหมือนกับว่ายกกลุ่มคปทเป็นอย่างไรต่อจ้าแล้วก็ย้ายมานะครับท่านผู้ชมแล้วก็เพิ่มจตุพรเข้าไปนะเนี่ยเอาหมอวรงค์จากไหนก็ไม่รู้มาแล้วก็วางเข้าไปหมอวรงค์โผล่หัวกระบาลบอกถึงเวลาต้องร่วมกันรับผิดชอบนะเนี่ยปมชั้นสิบสี่และขณะนี้ออกอาละวาดทั่วประเทศไทยต้องให้ประชาชนช่วยกันนะเนี่ยอะไรประมาณนี้ประชาชนช่วยกันถล่มทลายเลยนะครับท่านผู้ชมถล่มทลายประมาณเกือบสองร้อยคนครับท่านไม่มากไปกว่านี้นะเนี่ยหรือจะมากไปกว่านี้เล็กน้อยถึงปานกลางนะก็ไม่อาจแน่ใจแต่อันนี้แหละครับท่านมันจะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือเปล่านะเนี่ยเขาถามกันสนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวสำหรับเจตโทนวนิช เนชั่นสุดเนชั่นสุดสัปดาห์ส่งเข้าประกวดมาอย่างนี้เลยนักกฎหมายต้านทักษิณเสนอยกเลิกระบอบประชาธิปไตยไอ้เจตตัวนี้ครับท่านคนนี้นะเนี่ยบอกผมว่าถ้าเกิดประชาธิปไตยมันเป็นแบบนี้ผมเสนอท้ายที่สุดเลิกประชาธิปไตยมันเถอะถ้าประชาธิปไตยมันชั่วแบบนี้เลิกประชาธิปไตยกันเถอะครับใครจ้ารองศาสตราจารย์ดรเจตโทนวนิก คณะนิติศาสตร์อะไรมหาวิทยาลัยอะไรก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอ่านดอกแรกครับท่านนึกว่าเป็นข่าวปลอมนะเนี่ย เดี๋ยวต้องโชว์ให้ท่านดูอีกทีหนึ่ง อ่าตอนแรกนึกว่าเป็นข่าวปลอมเป็นอย่างไรต่อจ้าโอ้ยอันนี้หมอวรงค์มันมากันแค่นี้ครับท่านหืม ปุ๊บทีนี้ก็ต้องไปค้นหาถึงในเนชั่นสุดสัปดาห์กันเลยทีเดียวเพราะว่าช่องอื่นไม่ค่อยเอามาลงเจอแต่เสียงกลด่านะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้มีสนับสนุนเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ก็น้อยเหลือเกินครับท่านโอ้ยแล้วแบบนี้เป็นจะเป็นอย่างไรต่อวะเนี่ยก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอืมเฮ้ยแล้วก็แววเข้าหูมานะเนี่ยเฮ้ยพี่น้องประชาชนทั้งหลายเว้ยเฮ้ยอันนี้รู้สึกว่าแนวร่วมมันนะครับท่านเฮ้ยเออว่ะเฮ้ยเออใช่เฮ้ยแนวร่วมมันต้องมีความคิดคล้ายๆกันหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยโหโดยตอนเจตโทนวนิกพูดออกไปนี้ไม่รู้จตุพรมันพูดหรือยังนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าระทึกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เฮ้ยมันพูดเรื่องนี้ได้อย่างไรเพราะตู่จตุพรเคยเป็น บอกว่าเป็นนักประชาธิปไตยนะครับท่านผู้ชมแกนนำนปชต่อต้านเผด็จการอะไรประมาณนี้แล้วแต่นี่ไม่เกี่ยวกับจตุพรนะครับท่านแต่เป็นเจกโทนวนิกเนชั่นสุดสัปดาห์สุดสัปดาห์อีกแล้วครับท่านหาที่อื่นไม่มีมาตามนัดไว้เฮ้ยไม่ใช่ตามผมนะเนี่ยเครือข่ายประชาชนเฮ้ยไม่ใช่พรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมแต่มันต้องใช้เครือข่ายประชาชนครับท่านใช้คำนี้ ยื่นหนังสือร้องรัฐบาลดำเนินคดีทักษิณค้านแหลกเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์อะไรประมาณนี้โอ้ยก็นี่ อืมนี่นี่โอ้โหมีมีมีรูปมีรูป รูปนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเห็นครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมกระแทกกลางกระบาลกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยไอ มีหมอว่าลงอยู่ตรงกลางแล้วเป็นอย่างไรต่อจ๊ะตามด้วยตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมมีพี่นกเขาอะไรเนี่ยทนายนกเขา แล้วไอ้พิชิตชัยมงคลไปอยู่ไหนวะอ๋อไปยืนดำๆอยู่ข้างหลังเฮ้ยพิชิตชัยมงคลฟังอยู่มึงอย่ายิ้มนะเนี่ยอย่าเที่ยวยอมเว้ยเฮ้ยเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าโอ้ยนายพิชิตชัยมงคลนะครับท่านผู้ชมจะขยันกว่าเพื่อนกันเลยทีเดียวออกมาแต่ละทีนะเนี่ยก็เห็นแต่พิชิตชัยมงคลนะครับท่านผู้ชมมาวันนี้เหมือนกับเปลี่ยนที่สถานม็อบคปทครับท่านแล้วก็ทักษิณเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะทักษิณสะเทือนไหมนะเนี่ยหลังจากโดนปาอะไรประมาณนี้ยังไม่สะเทือนนะครับท่านผู้ชมทักษิณชวนครับท่านไอคนอะไรวะเนี่ยกลุ่มพวกค้านนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่ฝ่ายค้านนะครับท่านมาร่วมเกียนวายเปลี่ยนสันดานอะไรประมาณนี้หนักหน่วงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเพื่อไทยก็อีกนะครับท่านผู้ชมในขณะที่นายกอิงครับท่านวันนี้ไม่อยู่นะเนี่ยบางคนก็โหวกเวกว่าเฮ้ยนายกรัฐมนตรีอยู่ไหนตอนนี้อยู่ที่กรุงดาวอสครับท่านที่นั่นอากาศหนาวนะเนี่ยแล้วไอ้ม็อบพวกนี้ล่ะจ๊ะยืนพร่ามอยู่ข้างฟุตบาทนะครับท่านจะใช้คำว่าข้างถนนนี่ก็น่าจะกระไรอยู่เพื่อไทยส่งเข้าประกวดครับท่านเย้ยม็อบนะเนี่ยยังจุดไม่ติดเว้ยเฮ้ยประเมินสถานการณ์คงไม่ยืดเยื้อไปกว่านี้เดือดเออวะเนี่ยเพราะอะไรจ้าเพราะผู้ชุมนุมไม่ขยันเหมือนก่อนนะครับท่านผู้ชมสมคิดเชื้อคงแห่งเพื่อไทยส่งเข้าประกวดมาครับท่านเฮ้ยไม่ขยันเหมือนก่อนอะไรประมาณนี้เราจะทำอย่างไรต่อวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ก็เป็นปัญหาที่คิดไม่ตกนะครับท่านผู้ชมโดยไม่ต้องอะไรมากครับท่านไอ้ม็อบพวกนี้ออกมานะเนี่ยก็ประเด็นเดิมๆถามประเด็นเดิมๆอะไรบ้างจ้าชั้นสิบสี่ คาสิโนคอมเพล็กซ์ เอ็ม โอ ยู ตอนนี้เลิกแล้วนะเนี่ยแล้วจะหวังสนธิมาร่วมหรือเปล่าสนธิลิ้มทองกุลรู้สึกว่าถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมเคยประกาศไว้นะเนี่ยเมื่อวันใดที่ประเทศไทยเสียดินแดน ถ้าวันใดเมื่อประเทศไทยเสียดินแดนผมจะออกมาอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้ยังไม่เสียนะครับท่านผู้ชมสนธิก็ไม่มาครับท่านม็อบก็ยังจุดไม่ติดนะเนี่ยบุยผม วันนี้ต้องนึกแล้วเว้ยเฮ้ยแม่งเอ้ยยาวแบบม็อบสุเทพแน่เลยเว้ยเฮ้ยยาวแบบม็อบอะไรวะเนี่ยเหลืองแต่ก่อนแน่เลยเป็นอย่างไรต่อจ้าถ้าเป็นผมนะครับท่านผู้ชมผมจะเปิดประตูทำเนียบนะเนี่ยแล้วก็ให้พวกนี้เข้าไปเข้าไปเข้าไปกันเรื่อยๆเข้าไปเสร็จแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าปิดประตูนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นอย่างไรต่อทีนี้ตีนะครับท่านมีคนเสนอมาแบบนี้นะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ความคิดผมแล้วก็อาจจะส่งมือป่วนเข้าไปเล็กน้อยถึงปานกลางป่วนแบบไหนจ้าไปพังข้าวของอะไรประมาณนี้แล้วก็ปราบให้สิ้นลาบให้เตียนนะครับท่านผู้ชมผมก็บอกเข้าใจเย็นๆได้หรือไม่เขาก็บอกได้นะเนี่ยแต่ต้องส่งไอ้นี่มาก่อนนะครับท่านผู้ชมขอขายของก่อนแป๊บหนึ่งเออม็อบทั้งหลายฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มนะเนี่ยมึงก็เดินต่อไปแต่นี้โดยอยากสนใจอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้อืมปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชมปลาเห็ดโคนทุบครับท่านหนึ่งร้อย เจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์นะครับท่านผู้ชมห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีนึกถึงผู้หญิงที่ไปปาของใส่ทักษิณนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะปาลูกพุทราด้วยครับท่านเอ๋ยภาษาเหนือเขาเรียกว่าอะไรแล้ววันนี้ลูกพุทราผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมวันนี้เลยนึกถึงลูกพุนครับท่านโอ้ยก็มีนะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อกันเข้ามาได้ขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวมาอีกแล้วครับท่านเย้ยม็อบจุดไม่ติดสมคิดเชื้อคงแห่งเพื่อไทยประเมินสถานการณ์ไม่ยืดเยื้อเหตุอะไรจ้าผู้ชมเอ่อผู้ชุมนุมไม่ขยันเหมือนเดิมอันนี้อุตส่าห์ไปเอาข่าวมาจากแนวหน้าเลยนะครับท่านผู้ชมแนวหน้าก็เป็นสื่อเออก็ประมาณนี้ครับท่านเด็ดพี่มาอีกแล้วพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ว่าเฮ้ยแนะกลุ่มต้านทักษิณนั้นเนี่ยตั้งพรรควัดเรตติ้งครับท่านท้าตั้งพรรควัดเรตติ้งซัดป่วนนะเนี่ยหวังผลเลือกอบจหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเออใช่ว่ะเฮ้ยเออเฮ้ยเออเฮ้ยไอ้ป้านั่น รู้สึกว่าแกจะสติไม่ค่อยไอ้นั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมที่ไปปาของอะไรประมาณนี้เพราะว่าเห็นได้ข่าวอสมหรือว่าคนแถวแถวนั้นออกมาบอกเฮ้ยไอ้ป้าคนนี้นะเนี่ยจุดเดือดต่ำแต่เขาไม่ได้ใช้คำว่าจุดเดือดต่ำนะครับท่านผู้ชมแต่ผมไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนที่มันจะประมาณนี้ครับท่านเฮ้ยนึกว่าจะได้สองร้อยอะไรประมาณนี้หลังจากเห็นข่าวช่องไทยรัฐนะครับท่านผู้ชมนึกว่าจะได้สองร้อยอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าก็เลยปาของอะไรประมาณนี้โวยวายนะเนี่ยคุณคนเสื้อเหลืองก็ไม่มาซื้อของ โอ้ยมันก็แปลกๆนะครับท่านผู้ชมเออกูก็งงครับท่านบางคนก็สงสัยกันแล้วนะเนี่ยว่าเป็นกลุ่มป่วนหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจเดี๋ยวหาข่าวทักษิณนะเนี่ย อ้าวไทยโพสต์ส่งเข้าประกวดครับท่านทักษิณชวนขาประจำซดวายเปลี่ยนสันดานฉะประวิตรนะเนี่ยปฏิวัติทำการเมืองยุ่งโดยเป็นอย่างไรต่อจ้าโดยตอนนี้ครับท่านประวิตรออกโรงนะเนี่ยเอยเออใช่เออใช่เออใช่เอ้ยเออผมไปเจอข่าวหนึ่งครับท่านเมื่อวานนี้นะเนี่ยประคองซ้ายประคองขวาไว้เฮ้ยเดินมาแล้วตาตวงตวงนะครับท่านขึ้นเวทีใครขึ้นเวทีจ้าประวิตรมันไปขึ้นเวทีที่จังหวัดไหนผมไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมสี่คนหามสามคนแห่หรือเปล่าไม่อาจบอกได้นะเนี่ยแต่ขึ้นเวทีลำบากเหลือเกิน สวัสดีพี่น้องประชาชนนะลิ้นก็สำเนียงเหมือนกับพันๆนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็ออกมาแล้วครับท่านไพศาลพืชมงคลนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นอดีตคนของประวิตรหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจออกมาบอกถ้าเกิดประเทศไทยต้องการความสงบสันติไมตรีปองดองอะไรประมาณนี้ประวิตรคนเดียวเท่านั้นที่จะทำได้แล้วก็มีการออกบอกมานะครับท่านผู้ชมสำหรับพลังประชารัฐครับท่านคุยโวนั้นเนี่ยรอบหน้าเว้ยจะเบียดประชาธิปัตย์เออจะแซงประชาธิปัตย์ชนะประชาธิปัตย์อะไรประมาณนี้จะเบียดภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชม แล้วจะทำได้ไหมวะก็ไม่น่าจะได้นะครับท่าน ก็ยังอ๋อต้องทำได้เพราะว่ามีวันอยู่บำรุงอยู่นะครับท่านโอ้ยถ้าเกิดผมเป็นวันอยู่บำรุงนี่ผมจะเป็นผือต่อวะเนี่ยแต่แกก็ยังดีใจนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นผู้คุมหาเสียงที่อะไรวะเนี่ยกรุงเทพครับท่านด้านประชาธิปัตย์จะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าจะสูญพันธุ์ไหมโอ้ยถ้าเกิดส่งนายชวนต่อนี้ไม่อาจแน่ใจแต่เทพไทยเสนพงศ์ครับท่านอดีตคนประชาธิปัตย์นะเนี่ยโผล่ลั่นครับท่านประชาธิปัตย์เตรียมสูญพันธุ์อะไรประมาณนี้ในการ อะไรวะเลือกตั้งปีเจ็ดสิบนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเพราะว่าไม่มีตัวเขาอยู่หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจบอกไม่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้คนใต้ไม่น่าจะเลือกแล้วสำหรับประชาธิปัตย์อะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมชวนหลีกภัยอยู่นะเนี่ยเขายัง เออมันจะไปยังไงต่อวะอันนี้ก็แต่ตอบไม่ยากเลยนะเนี่ยแต่เรื่องม็อบว่ะเออแล้วก็เมื่อวันสองวันก่อนครับท่าน ตอนแรกผมก็อ่านผมก็นึกว่านกสินใจนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นนกจริยาเว้ยเฮ้ยไม่รู้นกเล็กนกใหญ่อะไรประมาณนี้ยืนยันรัฐบาลไม่เคยให้เงินงบทำละครไม่ให้งบหนุนทำละครอะไรประมาณนี้หากประชาชนท่านใดสื่อมวลชนฟังอยู่ส่งเสียงเรียกร้องไปหน่อยอะไรประมาณนี้ทีนี้ผมก็มาอ่านข่าวนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากผมเห็นใน เฟซบุ๊ก ครับท่านทีนี้ประชาชนบางกลุ่มนั้นเนี่ยก็เข้าไปสนับสนุนไว้เฮ้ยบ้างก็ลั่นว่าจะดูบ้างก็ลั่นจะไม่ดูเนี่ยมันแตกเป็นสองเสียงนะครับท่านผู้ชมมันเลยยากกันเลยทีเดียวสำหรับอะไรวะเนี่ยงบทำละครหนุนละครหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นกสินใจมาแล้วครับท่านถ่ายทอดอะไรสักอย่างหนึ่งในโรงละครไม่รู้แกไปเล่นละครอะไรสักอย่างในโรงละครเล็กท้าทายสื่อสารกับผู้ชมระยะใกล้ขนคนคุณภาพเสิร์ฟโรงละครเล็กนะครับท่านผู้ชมเออก็เป็นนักแสดงที่ยาวนานถึงสี่สิบสี่ปีอะไรประมาณนี้แล้วทำไมไม่เป็นนักแสดงตัวเอ้ยไม่ใช่แล้วทำไมไม่เป็นโรงละครโรงใหญ่ๆวะเนี่ยผมก็เข้าไปเจอคอมเมนต์ประมาณนี้เยอะนะครับท่านผู้ชมต้องเป็นโรงละครเล็กๆแล้วครับท่านแต่ว่านกนี้เขายังไม่เคยออกมาเรียกร้องนะเนี่ยแต่ผมงงกับสลิมบางส่วนนะครับท่านผู้ชมที่เป็นดาราสลิมเฮ้ยทำไมไม่ได้งบทำละครอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้มันก็ลำบากนะครับท่านจะให้เหมือนกับสิบปีก่อนนี่ก็คงจะยากอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวคนจะไปดูก็น่าจะเป็นแบบประเภทอะไรวะ คอปทอะไรพวกนี้โอ้ยคอปทนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับพิชิตชัยมงคลนะครับท่านเนี่ยนะมันอยู่มายาวนานส่วนคนอื่นละจ้าคนอื่นมาแบบโฉบฉาบฉวยนะเนี่ยแล้วก็ตอนถ่ายรูปยื่นหนังสืออะไรประมาณนี้ไอพิชิตชัยมงคลแกนนำม็อบหลอมแหลมคอปทก็ไปยืนอยู่ข้างหลังอีกนะครับท่านบ้างก็อยู่ล่วงเฟรมอะไรประมาณนี้ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเหมือนกับยกกลุ่มคอปทครับท่านยกแล้วมายังไงต่อจ้ายกแล้วก็มาทิ้งไว้นะเนี่ยที่ข้างทำเนียบประกาศลั่นเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวซ้ำรอยทักษิณนะเว้ยเฮ้ยอุ๊งอิ๊งอย่าทำแบบนี้อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดไม่ทำอะไรสักอย่างเรื่องชั้นสิบสี่คู่ชุมนุมยาวเดือดนะเนี่ยโวยยกเลิกอะไรวะ เออเดี๋ยวต้องอ่านให้มันชัดๆโวยยกเลิกระบอบประชาธิปไตยไปเลยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมกูต้องลงท้ายด้วยหรือเปล่านะเนี่ยตอนแรกแทบไม่เชื่อหูและไอ้พวกที่ไปม็อบมันต้องมีความคิดเหมือนกันหรือเปล่าวะเออนี่ก็ไม่อาจแน่ใจจตุพรก็ยังเดือดนะเนี่ยจี้นายกอย่าเพิกเฉยส่งชั้นสิบสี่กับเรือนจำแม้เป็นพ่ออะไรประมาณนี้แล้วมันจะทำได้ไหมจ๊ะอือหือคนมาเท่ากับหยิบมือนะครับท่านผู้ชมบางคนใช้คำว่าเฮ้ยมวยมาอะไรประมาณนี้มันก็เหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องช่วยกันคิดแคมเปญนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็แนะนำกลุ่มต้านทักษิณตั้งพรรควัดเรตติ้งตั้งแล้วนะครับท่านสำหรับหมอวรงค์ตั้งแล้วเดือดจะเอ้ยไม่ใช่ตั้งแล้วดีไหมจ้าชนะไหมจ้าโอ้ยยังเข้าสภาไม่ได้นะครับท่านผู้ชมหมอมิ้งเป็นอย่างไรบ้างจ้าโดยหมอมิ้งยันครับท่านอิงนั้นเนี่ยตั้งหมอเลียบนั่งกุนซือนโยบายอะไรประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้บินไปไหนวะเนี่ยดาวอสทักษิณมาอีกแล้วครับท่านสลิมบอยเดือดนะเนี่ยแต่สลิมบางส่วนนะครับท่านผู้ชม เออหลังจากที่หาเสียงนายกอบจครับท่านซัดนั้นเนี่ยตอนสมัยที่ผมยังมีตังไอ้พวกนี้ครับท่านกลุ่มต้านอะไรประมาณนี้ยังขอเงินพ่อมันอยู่เลยครับท่านก็ไม่รู้ว่าคนไหนนะเนี่ยเมื่อวานทำให้ผมงงเล็กน้อยถึงปานกลางก็เดินสายหาเสียงนายกอบจครับท่านโอ้ยคนก็อุตส่าห์ตีข่าวนะเนี่ยส่วนไอ้จอมพลปฏิวัติก็ออกมาโวกเวกโวกเวกนะครับท่านผู้ชมเอออันนี้เจอแล้วทักษิณเมื่อวานนี้ผมโกงโกงป้องป้องมึงสิ ผมเป็นนักการเมืองมาสามสิบกว่าปีแล้วมีทรัพย์สิน หกหมื่น กว่าล้านเพราะทำธุรกิจแล้วก็วันหนึ่งโดนยึดไปแล้วก็คำก็โกงสองคำก็โกงโกงพ่อมึงสิอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เดือดร้อนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนในด้านในนี้ครับท่านเอ๊ะยังไงจอมพลปฏิวัติอ๋ออันนี้โชว์ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมที่แน่ๆครับท่านสุดารัตน์มาอีกแล้วไทยสร้างไทยออกแถลงการคัดค้าน Entertainment Complex คนเลยไปขุดครับท่านที่สุดารัตน์เคยพูดว่าเนี่ยสนับสนุนให้เอาการพดินเอ้ยไม่ใช่ให้เอาการพนันใต้ดินไม่ใช่การพดิน ให้เอาการพนันใต้ดินตอนไปออกรายการสรยุทธ์นะครับท่านอันนี้สรยุทธ์เอาออกมาเองเลยนะเนี่ยไปไหนจ๊ะเอาขึ้นมาบนดินนะครับท่านผู้ชมชิบหายกันเลยทีเดียวส่วนในนี้ก็อีกคนนึงนะครับท่านอะไรวะเนี่ยคุณโสพลพรโชคชัย แนะคนไทยว่าเฮ้ยอย่าเที่ยวเด็ดขาดนะเนี่ยถ้าเกิดกลัวบาปกรรมถามบาปกรรมอะไรวะถามมาไว้บอกมาก่อนอย่าไปซื้อบ้านเพื่อคนไทยนะกังวลเหลือเกินบาปจะหนักอะไรประมาณนี้บาปหนักมากไม่ใช่กังวลว่าบาปจะหนักมากแล้วหนักไหมจ๊ะไม่ต้องกังวลนะครับท่านผู้ชมยมบาลแผนกควบคุมกระทะทองแดงและต้นงิ้ว confirm มาแล้วนี่อย่าซื้อบ้านเพื่อคนไทยเพราะอะไรจ๊ะเพราะบาปมันหนักแต่ว่าตัวอักษรมันบังอยู่นะครับท่านผู้ชมเชื่อว่าท่านทั้งหลายเคยได้ยินมาแล้วทีนี้ก็โดนด่าไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านเสียงเชยชมนั้นเนี่ยก็มีเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ส่วนใหญ่จะด่านะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้จะเดินเขาเอ้ยเออใช่ไม่รู้จะเดินห้ามเขาอย่างไรครับท่านทูตรัชชาลีจันเหน็บอภิสิทธิ์นั้นเนี่ยหลังจากออกมาโวยวายว่าเฮ้ยไม่มีพรรคอยู่ส่งเทพไทยมาบอกนะเนี่ยหรือว่าเทพไทยเผยก็ไม่รู้โวยว่าเฮ้ยเสียดายโอกาสของฝ่ายต่อต้านระบอบทักษิณที่ยังไม่มีพรรคการเมืองเป็นหลักเป็นแหล่งอยู่ในการต่อสู้ทางการเมืองอย่างแข็งขันทูตรัชชาลีจันทร์ครับท่านเหน็บอภิสิทธิ์นั้นเนี่ยบริหารจนไม่มีพรรคอยู่ไม่ต้องมาเสียดายอะไรแล้วอืมนี่ก็ยังเสียดายนะครับท่านผู้ชมเสียดายไร้พรรคอยู่อะไรประมาณนี้โดยตอนนี้ประชาธิปัตย์มึงต้องทำใจหน่อยว่าเฮ้ยถามทำไมจะเนี่ยโอ้ยคนไม่ค่อยเอาแล้วนะครับท่านผู้ชมชวนหลีกภัยนี้ก็เหมือนยาหมดอายุครับท่านไปตรงไหนก็จะพูดแต่เรื่องเป็นคนดีไม่โกงไม่ซื้อเสียงเรื่องอื่นละจ๊ะอืมไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมกูก็งงครับท่านว่าอนาคตพวกมันจะเป็นอย่างไรไม่อาจแน่ใจเออใช่เออใช่ เชือกนี้ผมรู้แล้วนะครับท่านผู้ชมสมควรเอาไปให้ใครนะเนี่ยเพราะว่าความยาวก็ไม่มากนะครับท่านผู้ชมน่าจะจูงได้ประมาณเอ้ยไม่กี่ตัวครับท่านมันช่างหลอมแหลมเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเชือกอันนี้แล้วส่วนส่งเชือกไปแล้วเขาจะเอาไปทำอะไรนั้นก็น่าจะดูกันอีกทีจะให้ม็อบหรือเปล่าต้องตัดสินใจนะครับท่านแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ครับท่านติดตามนั้นเนี่ยว่าม็อบจะสอโดนล้มล้างอะไรหรือเปล่าในโซเชียลออนไลน์ตั้งคำถามหลังจากถ้าประชาธิปไตยไม่ดีเลิกมันไปเถอะนะครับท่านผู้ชมว่าเลิกง่ายกว่านะเนี่ยเลิกพวกม็อบมึงนะเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน